ครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับ ช่องนักสู้ ป.6 sk นะครับ ผมหน้ามนต์คนยโสนะครับ มื้อนี้นะครับ ก็ได้มาทดลองเตานะครับ ตอนนี้ก็ดังไฟแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ปิดนะครับ เป็นทดลองครั้งแรกนะครับ ส่วนเตาตัวนี้จะบ่ได้ใส่น็อตขันฝานะครับ ก็จะเป็นขี้ดินนะครับ ขี้ดินเหนียวนะครับ ทานะครับ ทดลองเบิ่งนะครับ ถ้าบ่ได้ก็จั่งจะเฮ็ดไอ้ตัวจับฝาใส่นะครับ เป็นขี้ดินนะครับ สำหรับการปิดเตาแต่ละเทื่อก็ใส่ดินเหนียวนะครับ บ่ถึงกับคุนะครับ ส่วนบรรจุไม้ก็ได้หลายนะครับ ไม้เอามาเกือบรถหนึ่ง เบิดแล้วนะครับ ครับ ไม้เหลือหน่อยเดียวนะครับ ตอนนี้ก็จุด การดูดของไฟก็ดูดดีนะครับ ดูดดีกว่าเตาแรกที่เฮ็ดไว้นะครับ สำหรับการเอาไม้ใส่นะครับ ก็เตาลักษณะนี้ใส่ได้ง่ายนะครับ ใส่ได้ง่ายกว่าเตาตั้งนะครับ ใส่ได้ง่ายเกินคาดนะครับ แล้วก็ไม้เรียงก็ง่ายนะครับ แล้วก็ใส่ได้แน่นนะครับ แต่ตอนนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทดลองนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าผลสิออกเป็นจั่งใดนะครับ นะครับ ก็ถ้าติดตามนะครับ ตอนต่อไปนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบในการเผาถ่านเป็นรายได้เสริมนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดประตูเลยครับ จะลองเบิ่งว่าใส่แค่ขี้ดินธรรมดามันจะอยู่บ่นะครับ ขอบคุณครับ